การวาดภาพคนที่แสดงทัศนียภาพ ภาพของคนเมื่ออยู่ในระยะที่ห่างออกไปจะมีลักษณะเล็กลงไปเรื่อยๆแต่ถ้าภาพนั้นมี คนหลายคนยืนอยู่ในพื้นที่ในระนาบ ของตำแหน่งต่างๆ ผู้วาดจะต้องจัดสัดส่วนให้ถูกต้องเมื่อเทียบกับจำนวนคนในภาพให้สอดคล้องกันนะครับซึ่งมีวิธี วาดดังนี้นะครับ ขั้นที่1เลยนะครับนักเรียนวาด ลากเส้นเป็นแนวนอนระดับสายตา กำหนดจุดรวมสายตาให้อยู่ทางซ้ายมือใช้เส้นดิ่ง เป็นตัวกำหนดความสูงของคนจากนั้นก็ร่างภาพคนลงเบาๆนะครับ ในขั้นตอนที่2ลากเส้นจาก ส่วนบนสุดและส่วนล่างสุด ของเส้นแทนความสูงของคนนะครับกลับไปยังจุดรวมของคนแรก
จากนั้นใช้ภาพสายตา
และเส้นระดับสายตา เป็นแนวในการ วาดภาพคนอื่นที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันไปโดยมีระยะห่าง เส้นแนว บนและแนวล่างตามที่กำหนดความสูงของภาพนะครับอื่นๆเอาไว้ นี่คือถ้าคน ยืนนะครับ ในระดับ จุดรวมสายตาที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ย คนที่อยู่ใกล้จุดรวมสายตาก็จะมี ขนาดที่เล็กลงเรื่อยๆนะครับ